ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับเรานะครับเจริญกรุงพระเครื่องนะครับ สนใจพระเครื่องเจริญกรุงพระเครื่อง 089-226-481 เลยนะครับ ID Line ก็ 089-226-481 นะครับ ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับสำหรับท่านที่ไม่สะดวกในการโอนนะครับ อันนี้ช่องทางการติดต่อนะครับ ชอบองค์ไหน ดูได้นะครับดูกันให้ชอบชมกันให้ใช่นะครับชอบองค์ไหนก็ทักมาบอกกับเรานะครับ เรามาดูรายการแรกเลยนะครับ นี่ครับรายการแรกสมเด็จนะครับพิมพ์ใหญ่ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับดูเนื้อนะครับ แกร่งๆกันไปเลยนะครับน้ำมันตังอิ้วเพียบ คราบลงคราบเหลืองนะครับ ดูขอบข้างนะครับยุบยุบแกร่งๆนะครับ ดูด้านหลัง เหลืองๆอย่างนี้เลยนะครับ ผสมน้ำมันตังอิ้วครับคราบเม็ดเนื้อผง คราบขาว นี่นะครับ รายการแรกนะครับ400 บาทนะครับรายการแรก ต่อไปเป็นรายการที่2นะครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ ดูครับเก่งๆเนื้อเก่าๆคราบปูนคราบอะไรเงี้ยครับ เนื้อแข็งๆแก่งๆแน่นๆหนุบๆคราบเชื้อลงเชื้อราอะไรครับเม็ด ผง พุทธคุณ เม็ดเขียวเม็ดแดง ครับพิมพ์ใหญ่ครับ400 บาทกันเลยนะครับ ชมกันให้ชอบนะครับ สนใจทักมาได้นะครับ นี่ครับรายการที่3นะครับ รายการที่3นะครับ พิมพ์ใหญ่ เกตทะลุซุ้มนะครับ นี่นะครับ ดูขอบข้างนะครับ ด้านหลัง ท่านใดที่ชื่นชอบพระสมเด็จนะครับอย่าลืมติดต่อกลับมานะครับ400 บาทนะครับ400 บาท พระสวยๆ400 บาทเท่านั้นนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่4พิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อแกร่งๆดูซุ้มขอบ ดูด้านข้างนะครับยุบยุบย่นย่น ด้านหลังนะครับ เม็ดผงเม็ดเชื้อรา เต็มเลยนะครับ อ่ะ400 บาทนะครับ ชอบองค์ไหน ทักมาบอกเราได้นะครับปิดได้ปิดเลยนะครับ นี่นะครับ รายการที่5ดูเม็ดพระธาตุเม็ดเขียว เต็มเลยนะครับ ดูด้านข้าง ยุบ ย่นย่น แข็งนะครับ ด้านหลัง รอยหดตัวของเนื้อพระ ดูกันให้ชัดๆนะครับ นะ400 บาทรายการที่5ต่อไปเป็นรายการที่6นะครับ เกศทะลุซุ้มนะครับ เนื้อ มันเงาเงาเลยครับ เดี๋ยวนะครับเมื่อกี้ จับ นี่นะครับ ดูกันให้ชอบเลยนะครับชมกันให้ใช่นะครับ เสร็จแล้วทักมานะครับ400 บาทนะครับ400 บาท เนื้อสวยๆอย่างนี้นะครับ นะ อ่าน ต่อไปเป็นรายการที่7นะครับ รายการที่7นี่ครับ เม็ด พระธาตุเต็มไปหมดเลยนะครับเขียว ย่นย่น น้ำมันตังอุย ดูขอบ นี่ครับด้านหลัง ย่นย่นยุบยุบ เกศทะลุซุ้มนะครับพิมพ์ใหญ่ สวยๆอย่างนี้นะครับ400 บาทนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่8นะครับ นี่นะครับ พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม ขอบข้างรอยยุบตัวของ ด้านหลัง อ่ะ400 บาทนะครับ ชอบองค์ไหนรายการไหนทักมาบอกเราก่อนนะครับ เกศบัวตูมนะครับ นี่ครับ เนื้อแห้งๆ ดูหลังเหรียญนะครับหลังเนื้อองค์ สมเด็จ นี่ครับ400 บาทนะครับ รายการที่10นะครับ แจ่มๆซุ้มกอนะครับพิมพ์ขนมเปี๊ยะ มันเงาๆอย่างนี้เลยนะครับ สวยมากครับ ซุ้มกอพิมพ์ขนมเปี๊ยะนะครับ400 บาทนะครับ400 บาทสนใจทักมาได้นะครับ รายการที่11นะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ พระประธาน ขอบข้าง ด้านหลังนะครับ400 บาทนะครับ ชอบองค์ไหนทักเรามาได้นะครับ ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายนะครับ รายการสุดท้ายแล้วนะครับ ดูแจ่มๆชัดๆไปเลยนะครับ ดูเนื้อด้านหลังนะครับ ดูให้แจ่มเนี่ย นี่นะครับกว่าจะแจ่มได้ เอาละ นี่ก็400 บาทนะครับพิมพ์ สุดท้ายนะครับ สมเด็จ พิมพ์ใหญ่นะครับ400 บาทนะครับ สนใจทักมาได้นะครับชอบรายการไหน ติดต่อ 0892266481 กันเลยนะครับ สำหรับวันนี้เจริญกรุงพระเครื่อง สวัสดีนะครับ EP ที่ 11 นะครับ สวัสดีนะครับขอให้โชคดีนะครับ